ธนากะ ไหลต่อให้กับยูยะซโนะครับด้านขวา สุภโชคแทงลูกนิดแรงไปหน่อยแต่ว่าไอเดียดีเลยครับ
พยายามจะชิ่งคืนไม่ให้กับทางยูอาสโนะเลยครับบอลมันแรงไปเยอะเลยครับ
บอลชุ่มตรงนี้ให้กับสุภโชค ตอกส้นได้สวยเลยครับมาแล้วซึโยชิโอกาชิวะพาบอลจี้เข้าไปในกรอบโอกาชิวะโยกโยกเข้าขวาลงซัดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับซัปโปโร
โอ้โหเกือบจะได้แอสซิสต์นะครับสำหรับสุภโชคสารชาตินะครับจังหวะตอกส้นจ่ายให้กับซึโยชิโอกาชิวะปัดนี่บอลเฉียดเสาไกลไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้จังหวะตอกส้นมาของสุภโชคนี่ทำได้เยี่ยมแล้วครับ แล้วซึโยชิโอกาชิวะนี่ตัดเข้าในแล้วก็กดด้วยขวานะครับ
ไหลมาถึงโคมิมีสุภโชคเข้าขวาลองยิงตรงนี้ติดบล็อกครับ ได้อีกครั้งหนึ่งครับสุภโชค สุภโชคเล่นกับยุกิโคบายาชิ ขยันจริงๆครับยื้อกลับมาได้ เปิดของโคมิให้มีสองตัวเลือกปล่อยให้สุภโชคเล่นครับสุภโชคเข้าขวาเกี่ยวขวาตรงนี้ มองแล้วมาถึงซึ่งอ่ะไหลขึ้นมาแล้วซัดซ้ายโอ้โห super save เลยครับมิเชลลังเกลัก
โอ้จังหวะไหลบอลให้กับทางจังหวะตัดบอลได้ที่กลางสนามของโคโคโคมาอิเลยครับ โอ้แล้วเปิดมาจังหวะนี้ คนเล่นไม่ล้ำเลยครับสุภโชค แล้วก็จ่ายไปให้กับทางซึงะป้ายต่อให้กับทางยูกิโคบายาชิเลยครับ
แกะลูกนี้ของนาโกย่าปิ่นไปถึงสุภโชคยกหนีได้สวยครับสุภโชค มองเพื่อนอยู่แล้วเปิดเอาไปขวา ทานากะพาบอลลุยตรงนี้ผู้สินว่ายังไงครับพยายามที่ฟ้องเอาจุดโทษเลยครับ
จังหวะเสียบของทาคุยะอุชิดะเลยครับใส่ทางชุนตะทานากะนี่ครับ
ไดกิซึงะให้กับมิยาสวะและให้บอลแรกเลยครับ ตามชิ่งกันตรงนี้ถึงสุภโชคจับบอลแรกได้สวยพาบอลเข้ากรอบสุภโชคตัดเข้ามาถึงโอกาชิวะเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้หนึ่งหนึ่งจนได้ครับจากยุกิโคบายาชิครับ
โอ้เอาจนได้นะเกมนี้สำหรับยูกิโคบายาชินะครับ เนี่ยบอลจากสุภโชคนะจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับ แล้วก็เลี้ยงกินตัวขึ้นมานะครับ แล้วบอลสุดท้ายไปตกใส่ไดกิซึงะที่กึ่งยิงกึ่งผ่านมาที่หน้าปากประตูเลยครับ แล้วก็เป็นโคบายาชิที่ได้ tap in คนเดียวโล่งๆเลยครับ จังหวะนี้ไม่พลาดแล้วครับ
ไม่ผ่านโอกามุระสุภโชค สุภโชค เปิดบอลยาวเป้าหมายคือโอกาชิวะสปีดตรงนี้ทันด้วยครับ เหลือบอลสั้นเล่นกับสุภโชค สุภโชคเปิดไปตรงหน้าประตูเนี่ยถูกอ่านไว้ก่อนแล้วมิยาสวะยิงยัดยิงยัดตรงนี้ก็ <laughs> ถูกเช็ดออกมาเข้าทางสุภโชคสุภโชค หยอดย้ำไปอีกทีนึงครับ ยังติดอยู่ เลือกเปิดหรือว่าเลือกที่จะ เล่นสั้นๆนะครับ หยอดมาหน้าประตู คืนกลับมาครับ บอลมาถึงสุภโชคเข้าขวาลองยิงยัดเลยไปตรงตัวมิเชลลังเกลัก
ได้ลองจบ สกอร์บ้างนะครับสำหรับเจ้าเช็คครับ
เล่นแล้วครับสุภโชคสุภโชคยังคลองบอลแล้วชนตรงนี้ผู้สินเปล่าแล้วครับโอ้โหเข้าเข้าจากด้านหลังนี่หนักจริงๆครับโมริชิตะ บอล ถึงตรงนี้ถึงสุภโชคสุภโชคเปิดมาขวาให้กับยูกิโคบายชิครับ มาเลยครับโคบายชิ จี้เข้าหาคาวาสุระโคบายชิต่อให้กับยูยาสโนะแล้วเปิดมาติดบล็อกครับแล้วบอลสุดท้ายไปโดนยูยาสโนะครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาล ติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport